สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชมสตรอเบอรี่กัน สตรอเบอรี่วันที่เราใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยเสร็จก็เนี่ยเขียวงามเลยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้าที่เราโรยๆวันนั้นนะคะ อุ้ยสตรอเบอรี่ใบด่าง <laughs> สตรอเบอรี่ใบด่างสวยจังเลย แพงไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยการเลี้ยงสตรอเบอรี่ เราก็จะคอย แกะไอ้นี่เขาออกนะนี่ เขาจะทิ้ง ใบที่แก่ คอยแกะออกแบบนี้ค่ะ แกะใบให้เขาทำความสะอาดค่ะ นี่เห็นไหมใบข้างล่าง แกะให้เขาเรื่อยๆ นี่เห็นไหมอีกหน่อยเขาก็จะทิ้งตรงนี้ออกนี่ แกะง่ายๆค่ะ มันจะไม่ได้เป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคเนาะ เชื้อรา ต้องแกะเรื่อยๆ นี่เห็นไหมกำลังจะมีไหล นี่ไหลแบบนี้เราขยายได้นะทุกคน นี่ เราก็ จะมีเป็นต้นแล้วก็จะมีรากแล้วก็จิ้มลง ถุง อีกถุงหนึ่ง นี่เห็นไหม ไอเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดให้เขาเรื่อยๆค่ะ ใบไหนที่แก่เนี่ยดึงออกแบบนี้เลยดึงออกง่ายๆเห็นไหม ดึงออกเรื่อยๆเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เป็นการเลี้ยงไหลสตรอเบอรี่ เลี้ยงไว้ช่วงหน้าหนาวก็จะออกดอกแล้วให้เราได้กิน นี่เขียวงามเลยค่ะ นี่ทำความสะอาด ทำความสะอาดออกนี่ ใบไหนที่แก่ เขาจะอยู่ข้างนอก แล้วก็ดึงออก แบบนี้แล้วก็เอาไปปกไอ้ นั่นได้ ใส่กระถางเราเอาไปใส่กระถางนู่น เอาไปปกไอ้นั่นอะอะไรนะ เดี๋ยวพาไปดู ใบสตรอเบอรี่ที่เอาออกแล้วเราเอาไปปกไป มะเขือเทศ มีดอกด้วย เห็นไหมคะมีดอกด้วยแต่ไม่ จะได้กินไหมเนาะ นี่เห็นไหม เราดึงออกแบบนี้ค่ะทำความสะอาด ทำความสะอาดต้นสตรอเบอรี่ เราจะได้แตกยอดออกมาใหม่ๆ สวยๆ นี่ใบที่แก่นี่ดึงออกเลย ไม่ต้องเสียดาย นี่ เขาชอบผลัดตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ ต้นสตรอเบอรี่นี่ เขาไม่ชอบใบแก่ ต้องทำความสะอาดออก นี่ใบแก่ๆแบบนี้ เราก็จะได้ชมต้นเขาด้วย ชมเพลินๆไปด้วยค่ะ เวลาเราแกะใบเขา ชมเวลาว่างๆเนาะ ชมชิวๆ นี่ <coughs> ใบนี้ นี่ ใบนี้แก่จัดดึงออกแบบนี้เลย เห็นไหม แกะง่ายๆค่ะ นี่ ทำความสะอาดไหลสตรอเบอรี่ งามเลย นี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ สตรอเบอรี่ของเรา อันนี้ก็สะระแหน่กำลังงามเลย นี่ค่ะ มะเขือเทศที่เอาใบสตรอเบอรี่มาปก มีสายโทรศัพท์เข้าวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ